ดื่มน้ำส้มทุกวัน ร่างกายจะเป็นยังไง ลองนึกภาพตอนเช้า คุณเดินงัวเงียเข้าครัว หยิบแก้วน้ำส้มเย็นๆ สีทองสวยขึ้นมาจิบ อืม สดชื่น รู้สึกเหมือนร่างกายได้รับพลังชีวิตจากธรรมชาติ เหมือนคนสุขภาพดีในโฆษณาที่วิ่งตอนเช้า ยิ้มได้โดยไม่มีเหตุผล แต่คำถามคือ ถ้าคุณดื่มแบบนี้ทุกวัน ร่างกายมันจะขอบคุณ หรือมันจะเริ่มประชุมวางแผนเอาคืนคุณกันแน่ เริ่มจากพื้นฐานก่อนเลย น้ำส้มคืออะไร หลายคนคิดว่ามันคือผลไม้ดีต่อสุขภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ความจริงมันคือน้ำผสมกรดซิตริก น้ำตาล และวิตามินซีเข้มข้นที่สามารถกัดสนิมได้ถ้าให้เวลา วิตามินซีคือพระเอกของเรื่องนี้ ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน บำรุงผิว ป้องกันหวัด ฟังดูดีใช่ไหม แต่มีข้อหนึ่งที่คนมักลืม ร่างกายเราเก็บวิตามินซีไม่อยู่ ใช้ไม่หมดก็ฉี่ทิ้งหมด เหมือนคุณเทเงินใส่กระเป๋ารั่วทุกเช้า อย่างไรก็ตาม วิตามินซีก็ยังมีประโยชน์จริง มันช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันเซลล์จากการเสียหาย และทำให้ร่างกายฟื้นตัวเร็วขึ้น น้ำส้มหนึ่งแก้ว มีวิตามินซีเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของที่ร่างกายต้องการต่อวัน แต่ปัญหาคือ น้ำส้มไม่ได้มีแค่วิตามิน มันยังเต็มไปด้วยน้ำตาล โดยเฉพาะฟรักโทสจากธรรมชาติ ซึ่งถึงจะมาจากผลไม้ก็ยังคือน้ำตาลอยู่ดี และร่างกายเราก็ไม่สนว่ามันมาจากส้ม หรือน้ำอัดลม เพราะตับต้องจัดการเหมือนกันทุกประการ รู้ไหมว่าน้ำส้มหนึ่งแก้ว อาจมีน้ำตาลเท่ากับน้ำอัดลมหนึ่งกระป๋อง ใช่แล้ว ฟังดูเจ็บปวดนิดๆ แต่จริง เพราะน้ำผลไม้ที่เราคิดว่าสุขภาพดี บางทีมันคือขนมหวานในคราบน้ำใสๆตั้งหาก เวลาดื่มเข้าไป น้ำตาลพุ่งขึ้นในเลือดอย่างไว ร่างกายก็รีบปล่อยอินซูลินออกมาควบคุม แล้วอีกไม่นานคุณก็จะรู้สึกเพลีย อยากกินของหวานเพิ่มอีก เป็นวงจรแห่งความเหนื่อยที่อร่อย หลายคนบอกว่าแต่มันให้พลังงานนะ ก็จริงแหละ แต่นั่นคือพลังงานแบบจุดไฟด้วยกระดาษ แรงแป๊บเดียวแล้วก็ดับ ต่างกับการกินส้มทั้งลูกที่มีไฟเบอร์ ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล ทำให้อิ่มนานกว่า แต่พอเราเอามาคั้นเป็นน้ำ ไฟเบอร์หายหมด เหลือแต่น้ำหวานบริสุทธิ์พร้อม acid และคาเฟอีน เอ้ย ไม่ใช่ คาเฟอีนไม่มี แต่ความเปรี้ยวแรงจนตื่นแน่นอน พูดถึงน้ำส้มกล่องกันหน่อย หลายคนคิดว่ามันสดเพราะเขียนไว้ข้างกล่อง แต่จริงๆ บางแบรนด์เก็บไว้นานเป็นปีในถัง ก่อนจะถูกปรุงแต่งกลิ่นส้มกลับเข้าไปภายหลัง เพื่อให้เหมือนเพิ่งคั้นใหม่ คุณอาจจะกำลังดื่มน้ำส้มที่เกิดมาก่อนวันเกิดปีที่แล้วของคุณด้วยซ้ำไป แต่ไม่ต้องตกใจนะ ยังไม่หมดอายุ แค่หมดความสด ดื่มน้ำส้มทุกวัน สิ่งแรกที่รับผลไปตรงๆ คือฟัน น้ำส้มมีความเป็นกรดสูงมาก ระดับ พี เอช ราวๆ สามจุดห้า พอๆกับน้ำส้มสายชู ถ้าดื่มบ่อยโดยไม่ล้างปาก กรดจะค่อยๆ กัดผิวเคลือบฟันจนบางลง แล้ววันหนึ่งคุณจะสงสัยว่าทำไมกินน้ำเย็นแล้วเสียวฟันเหมือนถูกไฟดูด ทันตแพทย์แนะนำว่าหลังดื่มน้ำส้มไม่ควรแปรงฟันทันที เพราะจะยิ่งกระจายกรดให้ทั่วปาก เหมือนช่วยมันทำงานเร็วขึ้นฟรีๆ ต่อมากระเพาะอาหาร ถ้าคุณดื่มน้ำส้มตอนท้องว่าง โดยเฉพาะน้ำส้มแท้เข้มข้น กรดซิตริกจะไปกระตุ้นกรดในกระเพาะให้เพิ่มขึ้น ทำให้แสบ หรือมีอาการกรดไหลย้อนโดยไม่รู้ตัว สำหรับคนที่มีโรคกระเพาะอยู่แล้ว บอกเลยว่านี่คือสูตรลับของการทรมานตัวเองแบบรสเปรี้ยวๆ แต่น้ำส้มก็ไม่ได้เลวร้ายไปหมดนะ มันยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ มีโพแทสเซียม มีโฟเลต และช่วยในเรื่องระบบภูมิคุ้มกันจริง ๆ แถมยังมีน้ำเป็นส่วนใหญ่ ทำให้ร่างกายสดชื่นขึ้นในวันที่อากาศร้อน แต่ปัญหาคือคำว่าทุกวัน เพราะแม้ของดีถ้าเกินพอดี มันก็กลายเป็นภาระให้ร่างกาย แทนที่จะเป็นพลังงาน อีกอย่างที่คนมักจะไม่รู้คือ น้ำส้มอาจทำให้น้ำหนักขึ้นได้ง่ายมาก แก้วหนึ่งเราเราร้อยกว่ากิโลแคลอรี่ ซึ่งดูเหมือนน้อย แต่ถ้าดื่มทุกวันมันคือแคลอรี่จากน้ำตาลล้วนๆ และเนื่องจากน้ำผลไม้ไม่ทำให้อิ่มเท่าการกินผลไม้จริง คุณจะกินอาหารเท่าเดิม แต่แถมพลังงานส่วนเกินเข้าไปทุกวัน โดยไม่รู้ตัว วันหนึ่งคุณอาจจะสงสัยว่าทำไมเอวเริ่มแน่น ทั้งที่คิดว่าดื่มของดี พูดถึงเรื่องดีท็อกที่หลายคนชอบอ้างว่าน้ำส้มช่วยล้างสารพิษในร่างกาย ขอโทษที่ต้องบอกตรงๆ แต่หน้าที่นั้นไม่ใช่ของน้ำส้ม มันคือของตับและของไตต่างหาก น้ำส้มไม่ได้ล้างพิษ มันแค่ให้ความชุ่มชื้นและวิตามินเท่านั้น ดังนั้นถ้าคุณดื่มน้ำส้มหลังปาร์ตี้หนักๆ และคิดว่าร่างกายจะกลับมาสะอาด เหมือนกดรีเซ็ตชีวิตใหม่ มีนาอยากบอกว่าคุณอาจจะต้องดื่มสักพันลิตรถึงจะรู้สึกต่างนิดหน่อย สำหรับคนที่มีเบาหวาน หรือเริ่มน้ำตาลในเลือดสูงคำว่าดื่มทุกวันต้องระวังมาก เพราะน้ำส้มคั้นหนึ่งแก้ว อาจทำให้น้ำตาลพุ่งเหมือนจรวดโดยไม่ต้องมีน้ำตาลเพิ่มเลยก็ได้ ถ้าอยากดื่มจริง ๆ ควรดื่มพร้อมอาหาร เช่น ตอนกินข้าวเช้ากับไข่หรือโยเกิร์ต เพื่อให้โปรตีนช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล ไม่ใช่ดื่มเปล่าตอนท้องว่าง แล้วสรุปคือ ดื่มน้ำส้มทุกวันดีไหม ถ้าคำว่าทุกวันหมายถึงวันละนิด ประมาณครึ่งแก้วตอนกินข้าวเช้า ก็ถือว่าดี เป็นการเติมวิตามินซีให้ร่างกายแบบพอดี แต่ถ้าดื่มเป็นแก้วใหญ่ทุกเช้าแทนน้ำเปล่า แบบนั้นไม่ต่างจากกินขนมหวานเป็นมื้อแรกของวันเลยทีเดียว น้ำส้มไม่ใช่ผู้ร้ายหรอก แค่ไม่ควรแต่งตั้งมันเป็นฮีโร่หลักของชีวิต ถ้าอยากให้มันเป็นพลังงานดีๆ ก็แค่รู้จักขนาดและจังหวะ เหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ด้วยแล้วสดชื่น แต่ถ้าอยู่ทุกวันตลอดเวลาก็เริ่มน่ารำคาญ อยากดื่มน้ำส้มให้ปลอดภัยและได้ประโยชน์ มีนาแนะนำสี่ข้อนี้เลย หนึ่ง ดื่มพร้อมอาหารไม่ใช่ก่อนกิน สอง ใช้หลอดดูดเพื่อลดการสัมผัสกับฟัน สาม อย่าดื่มมากกว่าครึ่งแก้วต่อวัน และ สี่ เลือกน้ำส้มคั้นสดแทนกล่องถ้ามีโอกาส เพราะแม้แสงอาทิตย์จะดีต่อชีวิต แต่ถ้ายืนกลางแดดทั้งวันก็ไม่ได้เหมือนกัน น้ำส้มก็เช่นกัน ดื่มได้ แต่อย่าหลงคิดว่ามันคือยาวิเศษ แล้วคุณล่ะ จะยังดื่มน้ำส้มทุกเช้าอยู่ไหม คอมเมนต์บอกมีนาหน่อยสิว่า คุณอยู่ทีมน้ำส้มคือสุขภาพ หรือน้ำส้มคือกับดักน้ำตาล อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพจรู้ไว้ใช้จริงไว้ด้วยนะคะ มีนาอยากเล่าเรื่องแบบนี้ให้คุณฟังอีกทุกวันเลย